เข็มเพชร พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหลายเดือนครับ
ซ้อม อยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
แพ้นันครับ
อยู่ที่
แพ้นันครับ
ไหนจังหวัด
ชลบุรีครับ
อ๋ออยู่ที่ชลบุรีมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ไปปล้ำอยู่ป.บุรพา
อ๋อไปหาคู่ปล้ำที่ป.บุรพาพวกตัวใหญ่ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
107ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยประมาณ60
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับฉมวกเพชร เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายมวยฝีมือแล้วมีเข่า
แล้วอย่างของเรานี่มวยซ้ายขวา
อะไรครับ
เราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็เดินบี้เขา
ก็คือไปตามสไตล์เราเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่นี่ปะ
ครับ
วันนั้นเจอใครไว้
เจอกับ ใครวะ จำชื่อไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เป็นไงผลเป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
125ครับ
แล้ววันนี้
125ครับ
ก็แล้วคิดว่าถ้าสอบน้ำหนักนี่จะเกินหรือขาดยังไง
พอดีครับ
คิด ออกมาพอดีพอดีคุมมาประมาณกี่กิโล
2 โล 3 โลครับ
2-3 โลนะเราต่อยมวยมารู้หมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
70ครับ 70 60
70 กว่าไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม